สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่เมื่อวันพักก่อนนั้น ทางด้านของป้าถอน ได้มีการร้องไห้ ในช่วงที่ขึ้นไปทำบุญ ที่วัดถ้ำภูผาแอก และชาวโซเชียลก็ได้เกิดความสงสัย ว่าสาเหตุใดนั้น ป้าถอนถึงได้มีการร้องไห้ ซึ่งได้มีกลุ่มยูทูบเบอร์และลุงพลได้ขึ้นไปทำบุญเช่นกัน ซึ่งสาเหตุนี้นั้น บูมน้อยร้อยเอ็ดก็ได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่ป้าถอนได้มีการร้องไห้ โดยบูมน้อยได้มีการชี้แจงว่า เรื่องที่เกิดขึ้นกับป้าถอน ก็คือป้าถอนได้มีการร้องไห้ และสาเหตุที่ได้มีการร้องไห้ ก็เพราะว่า เมื่อก่อนนี้ได้มีการขึ้นไปทำพิธีที่วัด แล้วก็ได้มีพรรคพวกอีกฝั่งหนึ่งขึ้นไปด้วย ซึ่งเป็นชาวบ้านกกอกด้วยกัน และก็เป็นเหล่ายูทูบเบอร์อีกฝั่งหนึ่งได้มีการขึ้นไป และก็มีฝั่งของป้าถอน ก็คือมีป้าถอนเพียงคนเดียว และปรากฏว่าพวกยูทูบเบอร์ฝั่งนั้นได้มีการหันกล้องไปหาป้าถอน แล้วให้ FC มากดดันป้าถอน ซึ่งเป็นวิธีที่สกปรกที่สุด และจากการที่ไม่ชอบป้าถอน แล้วจะหันกล้องไปหาป้าถอนทำไม ทั้งที่ชาวบ้านก็เหมือนกัน และหนึ่งในนั้นก็มีลูกชายของป้าคำขวด ได้มีการอุทานขึ้นมาว่า อากาศร้อนๆแบบนี้ฆ่าคนได้เลยนะ บูมน้อยเขาก็เลยอยากจะถามว่าทำไมถึงได้พากันเป็นแบบนี้ ซึ่งคำพูดแบบนี้คือมันเป็นลักษณะข่มขู่กันเลย แล้วเขาจะพูดใส่ใคร ถ้าหากเขาไม่ได้พูดถึงป้าถอน ลูกชายป้าคำขวดได้มีการพูดเช่นนี้ และนี่ก็คือสาเหตุที่ป้าถอนได้มีการร้องไห้ เพราะว่าแกกลัว ส่วนสาเหตุที่ว่าป้าถอนน้อยใจ ว่าชาวบ้าน คนที่รู้จักกันไม่คุยกับแก อันนี้ก็คือสาเหตุรองแค่นั้น สาเหตุหลักๆก็น่าจะมาจากที่ลูกชายของป้าคำขวดได้มีการพูดข่มขู่ และถ้าเขาจะข่มขู่ใคร ถ้าหากไม่ใช่ป้าถอน เพราะว่ามีเพียงแค่คนเดียวในนั้น นอกนั้นก็มีแต่ยูทูบเบอร์ฝั่งเขาหมดเลย ซึ่งบูมน้อยคิดว่ามันเป็นวิธีการที่ต่ำมาก ถ้าหากคุณไม่ชอบเขา คุณก็หันกล้องมาหาที่ป้าถอนทำไม เพื่อที่จะให้ FC มาถล่มป้าถอนทำไม และ FC ข้างไข่ ก็ได้มีการเข้าไปถล่ม เข้าไปกด dislike ในไลฟ์สดป้าถอน ไปแสดงความคิดเห็นต่อว่าป้าถอน แล้วในการทำในลักษณะนี้ก็คือการ รุมทำร้ายผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้แบบนี้กันเหรอ และการที่คุณเป็นยูทูบเบอร์ เป็นชาวบ้านกกอก คุณเลือกข้างก็จริง แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะหันกล้องมาหาป้าถอน เพื่อที่จะให้ FC ของคุณนั้น มาถล่มป้าถอน และอย่าลืมนะว่า พวกคุณนั้นเป็นชาวบ้านเดียวกัน อย่าเอาชนะป้าถอน เพื่อที่จะให้ FC มาถล่ม นี่ก็คือคำชี้แจงที่บูมน้อยร้อยเอ็ดได้ออกมาชี้แจง ถึงสาเหตุที่แท้จริง ที่ป้าถอนได้มีการร้องไห้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับป้าถอนด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ความฝันของชาวโซเชียลกันต่อนะคะ ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการเล่าความฝันให้ฟังว่า เมื่อกี้งีบหลับฝันว่าดูละครของประเทศแคนาดา เรื่องแม่ผัวกับลูกสะใภ้คนสวย เรื่องก็มีอยู่ว่า มีหญิงไทยคนหนึ่ง ชื่อนางไพไพ เป็นหลงตัวเอง ชอบมโนว่าตัวเองนั้นสวย เหมือนนางงามจักรวาล พุนได้สู นางไพได้แต่งงานกับฝรั่ง ฐานะปานกลาง แต่นางไพชอบมโนว่า ได้ผัวรวย นางไพได้ไปอยู่กับสามีที่ต่างประเทศ สามีของนางไพอยู่กับแม่ ซึ่งสามีก็รักแม่ของเขามากๆ นางไพจะเรียกแม่ของสามีว่า แม่ย่า ส่วนแม่ย่านั้นไม่ค่อยชอบนางไพสักเท่าไหร่ ชีวิตประจำวัน จะทำอะไรก็ต้องถามแม่ย่าก่อนทุกอย่าง จะซื้อจะกินอะไรก็ต้องถาม แม้แต่จะซื้อมะนาวสักลูกก็ยังต้องถาม ตูเวทนาชีวิตของแกแท้ๆว่ะ นางไพ่มีอาชีพเป็นคนจับเอ็น จับเส้น และมีอาชีพเสริมการไลฟ์ดูดวง แต่การไลฟ์ของนางไพ่แต่ละครั้ง ต้องหาที่ปลอดภัย ไกลจากแม่ย่า เพราะไม่อย่างนั้น แม่ย่าจะเอาสิ่งของปาใส่นางไพ่ บางครั้งเอาน้ำสาดใส่ก็มี แม่ย่าก็คงคิดว่ามันเป็นหมามั้งนะ มีบางครั้งมันถึงกับต้องลงไลฟ์ในห้องใต้ดิน ที่เขาใช้เก็บฟืน โดยไม่มีเตาผิง หรือฮีตเตอร์ให้ความอุ่น ไลฟ์ไปหนาวสั่นงกงกไป เลยก็มี ลำบากแท้เนาะชีวิตแกเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่ง แม่ย่าเคยเอายากันยุง ฉีดใส่นางไพ่ นางไพ่เกือบตาย จนสามีต้องพาไปหาหมอ นางไพ่เคยชวนสามีไปอยู่ที่อื่น แต่สามีไม่ไป เพราะเขาต้องเลี้ยงแม่ เขาไม่มีญาติพี่น้องที่อยู่ที่นั่น เพราะเขาเป็นฝรั่งที่อพยพไปจากประเทศอื่น แล้วไปอยู่ที่นั่น แล้วก็ไม่รวยวังเวอร์อย่างที่มันมโนด้วยจ้า เมื่อวานสดสดร้อนร้อนๆ ทั้งสามีและแม่ย่า พากันไล่นางไพ่ออกไป ให้ไปไลฟ์สดนอกบ้าน กลางลมหนาวพัดตึงๆ แถมตอนไล่ออก ให้ไล่ออกไปนั้น สามีก็โยนเสื้อให้โดยไม่ใยดี กับเมียคนสวย เหมือนนางงามจักรวาลของเขาเลยสักนิด โถ แกเนี่ย โคตรอึดเลยเนาะ ตูไม่แปลกใจเลยที่แกส่งเสื้อผ้า และกระเป๋ามือสอง ไปให้กับไอ้นี่น่ะ ก็แม้แต่ตัวแกเอง แกก็ยังแทบจะเอาตัวไม่รอด ตูนับถือในการให้ของของแกจริงๆว่ะ แบบนี้ตูอยากรู้จริงๆว่า กี่ปีแกถึงได้กลับไทยหนึ่งครั้งน่ะ ตูกลับทุกปี บางปีกลับ2 ครั้งนะเว้ยเฮ้ย อ๋อลืม แกเป็นคนชอบมโน ก็มโนกลับเอาก็ได้เนาะ ชีวิตนางไพ่ไม่ได้สวยหรู อย่างที่มันมโนเด้อสู จบบริบูรณ์ นี่ก็คือความฝันที่ไม่ใช่ชีวิตจริง โปรดขี่จักรยานในการรับฟังด้วยนะจ๊ะ